ไม่มีสัญญากู้มีแต่หลักฐานแชทจะสามารถฟ้องร้องลูกหนี้ได้หรือไม่นะครับ วันนี้นะครับก็ให้คำปรึกษานะครับ คนที่ติดตามนะครับ แล้วก็ทักเข้ามาสอบถามนะฮะส่งรายละเอียดเข้ามาให้ทนายเจดูนะฮะว่าอยากจะฟ้องทางลูกหนี้นะครับ แต่ตัวเองเนี่ยมีแค่สลิปโอนเงินแล้วก็หลักฐานแชทนะครับ ปรากฏว่าสัญญากู้เนี่ยไม่มีนะครับ ก็ส่งแชทยาวเหยียดเลยนะแคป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 มานะก็มีทั้ง หลักฐานการโอนนะครับ รวมถึงแชทที่พูดคุยทั้งยืมทั้ง มีข้อความทั้งไม่มีข้อความนะท้ายที่สุดนะครับทนายเจก็ตรวจสอบหลักฐานนะครับ ก็ปรากฏว่ามีหลักฐานที่คุยกันเรื่องยอดรวมนะฮะเพราะว่าบางทีแล้วเนี่ยเวลาโอนไปเนี่ยมันโอนหลายๆยอดนะฮะถ้าโอนยอดเดียวแล้วมีข้อความเนี่ยมันไม่มีปัญหาอะไรครับ แต่ว่าถ้าโอนหลายยอดเนี่ยนะครับบางยอดที่มันไม่มีข้อความ ยืมกันเลยเนี่ยอาจจะมีปัญหาได้นะครับ เพราะว่าคดีที่ มีแค่สลิปโอนอย่างเดียวนะ แล้วไม่มีข้อความแชทเลยนะครับ เช่นขอกู้ยืมเงินเท่านั้นเท่านี้นะ ลูกหนี้พิมพ์เข้ามานะศาลเคยยกฟ้องแล้วนะครับ เพราะเหตุที่ลูกหนี้ต่อสู้ว่าไม่มีสัญญากู้ยืมเงิน เพราะสัญญากู้ยืมเงินที่เกิน สองพัน บาทต้องมีการลงลายมือชื่อลูกหนี้เป็นสำคัญนะครับ ซึ่งการลงลายมือชื่อลูกหนี้อันนั้นคือเอกสารที่เป็นกระดาษนะ แต่ถ้าหากว่าเป็นในรูปแบบอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ก็ต้องยืนยันตัวตนทางลูกหนี้ให้ได้นะครับ ว่าเขาใช้ ไลน์ ใช้เฟซ ใช้ช่องทาง TikTok ในการส่งข้อความมาหาเรา นั่นหมายความว่าต้องยืนยันตัวตนว่านั่นคือเฟซจริง TikTok จริงนะ หรือข้อความจริงของเขานะฮะ ในการกู้ยืมเงินและมีข้อความกู้ยืมเงินด้วยนะครับ แล้วสามารถดำเนินการฟ้องร้องคดีได้นะครับ ถ้าเป็นอย่างนี้อ้างเหตุตามพรบธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ซึ่งผมก็ให้ส่งหลักฐานมานะครับ ว่ามียอดรวมหรือเปล่า ปรากฏว่ามียอดรวมนะจำนวน ห้าหมื่น บาทนะครับ มีข้อความที่คุยเรื่องยอดรวมกันนะ ก็เลยดูแล้วก็สามารถดำเนินการฟ้องได้นะครับ ทนายเจก็เลยรับดำเนินการฟ้องร้องคดีให้นะครับ เดี๋ยวก็จะนัดเซ็นสัญญากันแล้วก็แต่งทนายนะ เซ็นใบแต่งทนายกันพรุ่งนี้นะครับ เดี๋ยวจะอัปเดตให้ฟังกันอีกทีนึงนะครับ ว่าผลของทางคดีหลังจากที่ดำเนินการฟ้องไปแล้วจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ สรุปนะฮะ มีสัญญากู้ฟ้องได้ มีหลักฐานแชทฟ้องได้นะครับ มีแค่สลิปโอนเงินอย่างเดียวฟ้องไม่ได้นะครับ รวมถึงคลิปเสียงด้วยนะครับ คลิปเสียงนี่ไม่ได้ถือว่าเป็นสัญญากู้นะ ใช้เป็นพยานหลักฐานได้ แต่ใช้เป็นพยานหลักฐานเพื่อฟ้องร้องไม่ได้นะครับ ได้แค่สัญญากู้แล้วก็แชทขอกู้เท่านั้นนะครับ ถ้าใครที่มีปัญหาลักษณะอย่างนี้ต้องการฟ้องลูกหนี้ก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ ถ้าเห็นว่าคลิปของทางทนายเจมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดทุกสาระดีๆครับ สวัสดีครับ